เทียนมาได้นะครับ ประมาณทุ่มเศษนะครับผมต้องบอกเศษไว้ก่อนอาจจะทุ่มครึ่ง เรามาประมาณถึงนี้ทุ่มเศษๆกันแล้วนะครับ ดอกไม้ของเราจะพอเปล่ารู้สึกจะมีสองสามหม้อ ถ้าไม่มีดอกไม้เราเอาธูปเทียนก็ได้ขอตั้งใจได้นะครับการตั้งใจครับ ครับเดี๋ยวใส่บาตรหรือหรือฟังเทศจบแล้วนะครับศูนย์โยโตต้าเขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ สาธุด้วยนะครับ วันนี้เทียนกินทานก๋วยเตี๋ยวฟรีได้นะครับอยู่ข้างล่างเห็น เห็นหมวดเสริฐเขาบอกเมื่อกี้ผมไม่รู้นะครับ เลี้ยงหรือยัง อ้าวเดี๋ยวถ้าน้ำยังไม่เดือดก็รอนิดนะครับอ้าว ขอตั้งใจ วันนี้น้อยจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ พนมมือทุกคนนะครับพนมมือน้อยเข้าไปหาที่ธูปเทียนที่น้อยจุดนะครับไม่รู้ผมเรียกน้อยน้อยรู้ชื่ออะไรกันอยู่กันมานานแล้ว ครับลำดับต่อไปขอตั้งใจ ฟังแสดงพระธรรมเทศนานะครับทุกคนนะครับ สาธุสาธุสาธุพรหมาจโลกาธิปติสัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอัญญาจทาสันติตาตราคชาธิกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโน ติณวโรกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้ทำการชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นการฉลองกุศลบุญญาราศีของญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในวันนี้เป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งพวกเราทั้งหลายเรียกว่า วันวิสาขบูชา คำว่าวิสาขะนั้น เป็นชื่อของเดือน แปลว่าเดือนหก นะมาฆะหมายถึงเดือนสาม วิสาขะแปลว่าเดือนหก นี่ว่าวันเพ็ญวิสาขบูชา ชื่อเต็มๆก็คือว่าวิสาขปุณณมีบูชา มีความหมายว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนหก นี่ว่าบูชาในวันเพ็ญเดือนหกนี้ บูชาใคร ก็คือว่าบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เรียกว่าเป็นบุคคลชั้นยอดเป็นมหาบุรุษในโลก พระองค์ทรงถือประสูติ จากครรภ์พระมารดาคือพระนางสิริมหามายานั้นในวันนี้
เปลี่ยนนะ
วันเกิดของท่านเรียกว่าเป็นวันที่มีความมหัศจรรย์
เปลี่ยนนะเมื่อยนะ เมื่อยนะใช่คนเล่น ยางไปข้างหน้าเลย
เป็นวันที่เราทั้งหลาย
ยางยางเพื่อนยาง
มีการบันทึกและจดจำว่าการเกิดของพระองค์นั้นเป็นการเกิดเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนเป็นอันมาก
ถ่ายคนนะถ่ายหลายๆ ยางไปข้างหน้าเลยเซ็ตข้างหน้าเลย
พระหิชนะสุขายะหิชนะหิตายะ มีความหมายว่า ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นยังประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่
ได้ยังรู้ละ ห้าร้อย ห้าร้อยกว่า ยางถ่ายยาคูนะถ่ายถ่ายได้ยาคู
ประชาชนทั้งหลาย
ฮะ ยาคูถ่ายได้
เรียกว่าประชาคือหมู่สัตว์น้อยใหญ่นั้น
ถ่ายไก่ถ่ายได้ถ่ายยางไปได้คือโลดยานเว้ย
ได้รับความอนุเคราะห์ ได้ช่วยให้มนุษย์ทั้งหลายพ้นจากอบายได้เป็นจำนวนมาก ได้ช่วยให้มนุษย์ทั้งหลายพบกับความสุขพบกับความสงบได้นี่คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันเกิดขององค์เสด็จของเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งประสูติจากครรภ์ของพระมารดาคือพระนางสิริมหามายานั้น มีประเพณีเรียกว่าโบราณกาลการที่จะเกิดนั้น ประเพณีของคนอินเดียสมัยก่อนนั้นก็นิยมกลับไปเกิด ที่บ้านเก่า มีความหมายคือว่าพระนางสิริมหามายานั้นเป็นคนกรุงเทวทหะ แต่ว่ามาได้พระสวามีคือพระเจ้าสุโธทนะนั้น อยู่ที่เมืองกบิลพัสคนละเมืองกัน ปรากฏว่าพอถึงเวลาที่จะคลอดพระราชโอรสก็มีความประสงค์จะเรียกว่านิวัตนิวัตพระนครก็คือกลับไปยังกรุงเทวทหะ ซึ่งก็ในระหว่างทางที่ เดินทางกลับไปกรุงเทวทหะนั้นก็ต้องการที่จะพักกลางทางปรากฏว่าณที่นั้นปัจจุบันเรียกว่าลุมบินเดหรือประเทศเนปาลในปัจจุบันซึ่งก็อยู่ห่างจากตะเข็บของประเทศอินเดียไปประมาณยี่สิบสองกิโล คือเป็นเขตติดต่อกันแต่เมื่อสมัยก่อนนี้ก็เป็นรวมเป็นประเทศอินเดียเป็นประเทศเดียวกันแต่ปัจจุบันนี้สถานที่เกิดของพระองค์นั้นจัดอยู่ในประเทศเนปาลบางคนก็คิดว่าพระองค์ยังนั้นยังอยู่ในประเทศอินเดียแต่ไม่ใช่ สถานที่ประสูติของพระองค์นั้นปัจจุบันอยู่ที่ประเทศเนปาลเป็นเขตติดต่อกันเพราะฉะนั้นการที่พระองค์ได้ประสูติที่ พวงไม้สาละนี้ก็เรียกว่าทำให้เป็นเหตุเป็นผลว่าปัจจุบันนี้คนแถวกบิลพัสนครหรือลุมบินเดในสมัยก่อนพระเจ้าอโศกมหาราช เมื่อสมัยที่ปกครองประเทศอินเดียและสืบทราบว่าประเทศอินเดียนั้นนับถือพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากเมื่อสมัยโบราณนั้นสืบทราบได้ว่าที่ลุมพินีนี้เป็นสถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเจ้าอโศกมหาราชก็เลยให้ยกภาษี ภาษีที่ราษฎรราษฎรเสีย ที่เมืองนี่เรียกว่ากบิลพัสหรือเนปาลในสมัยปัจจุบันนี้ให้กับชาวนาทั้งหลายแล้วได้จดบันทึกไว้ในเสาอโศกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งในปัจจุบันนี้รัฐบาลไทยได้รับความอนุเคราะห์โดยประชาชนชาวไทยได้ไปร่วมเรียกว่าบูรณปฏิสังขรณ์อยู่ในปัจจุบันนี้คนไทยก็มีส่วนไปบูรณปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระองค์นั้นเรียกว่ามายาเทวีวิหารเขาสร้างพระวิหารไว้เป็นพระวิหารเทิดทูนพระคุณแม่คือมายาเทวีคือบอกให้รู้ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ให้ประสูติพระราชโอรสเรียกว่ามายาเทวีวิหาร ก็ปรากฏว่าณที่นั้นมีประชาชนทั้งคนไทยคนต่างประเทศนั้นไปทำการบูชาสักการะสถานที่ประสูติของพระองค์นี่เรียกว่าเป็นสังเวชนียสถานที่แรกคือสถานที่ประสูติของพระองค์เพราะฉะนั้นการที่พระองค์ได้ประสูตินั้นพระองค์ได้ประสูติในวันนี้คือวันเพ็ญเดือนหกวันเพ็ญเดือนหกวิสาขานี้จึงเป็นวันที่มีความสำคัญต่อการที่ยังให้เกิดมหาบุรุษเกิดขึ้นในโลกและยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พวกเราทั้งหลายพระองค์นั้นได้เกียรติศัพท์ของพระองค์ได้แผ่ขยายไปหลายประเทศตอนนี้ประเทศ ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศศรีลังกาประเทศพม่า และก็ในประเทศอินเดียเองก็นับถือพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากเพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นเคยเจริญรุ่งเรืองแต่แล้วก็ มันมีเหตุสมัยหนึ่งที่มหาลัยนาลันทามีพระภิกษุสงฆ์เรียนอยู่ในมหาลัยนั้นเป็นมหาลัยสงฆ์ จำนวนประมาณได้ว่าประมาณหนึ่งหมื่นรูปด้วยกัน ปรากฏว่าที่มหาลัยนาลันทานั้นพอตกมาอีกสมัยหนึ่งนั้น เป็น เรียกว่าชาวอิสลามได้เป็นกษัตริย์ คือได้ปกครองประเทศอินเดียสืบต่อมาผลสุดท้ายก็เป็นเหตุให้ มีการเผา เผามหาลัยนาลันทา ก็เป็นเหตุผลให้พระภิกษุในสมัยนั้นมรณภาพไม่ต่ำกว่า แปดพัน รูปด้วยกัน แล้วก็บางรูปก็หนีไปบางรูปก็รอดไปได้บางรูปรอดไม่ได้ก็ถูกไฟเผา บางรูปก็ไม่รู้จะออกทางไหนเพราะว่าวัดหรือมหาลัยในประเทศอินเดียนิยมสร้างเข้าออกทางเดียวแล้วก็ไม่สามารถออกทางอื่นได้พระไตรปิฎกตำรับตำราที่พระภิกษุใช้ค้นคว้าในห้องเรียนนั้นทราบว่าใช้เวลานานกว่าจะไล่ไฟจะไหม้หมดก็ใช้เวลาอยู่เป็นเดือน กว่าไฟจะไหม้พระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ต่างๆที่ทำการศึกษากันก็ยังความเศร้าสลดให้เกิดขึ้นแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเพราะฉะนั้นที่เทศนาไว้ตรงนี้เพื่อ